สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนะฮะนี่ผมอยู่ที่ห้องตรงข้ามนะเพราะว่า ผมยกจักรยานลงมาที่ห้องนี้นะเพราะว่าอากาศข้างบนแม่งร้อนชิบหายเลยนะฮะแม่งถ้าเกิดกูปั่นข้างบนวันนี้กูว่ากูตายหาเพราะว่า heat stroke นะฮะร้อนชิบหายเลยข้างบนชั้น3เนี่ยก็เลยยกลงมาข้างล่างนะเพราะว่าห้องนี้มีแอร์นะฮะก็เลยเปิดให้มันเย็นกันตอนนี้ไม่เปิดละเปิดให้มันเย็นแล้วก็ปิดนะฮะแล้วก็เปิดพัดลมแทนเพื่อที่จะอากาศจะได้ไม่ร้อนมากเกินไปนะฮะแต่ยังเหงื่อยังออกอยู่ เพราะว่า มันไม่ไหวจริงครับวันนี้วัน แต่ก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวต้องยกจักรยานขึ้นไปเพราะว่า พรุ่งนี้เดี๋ยวลุงโจเขามีสักที่ห้องนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเอาจักรยานมาตรงนี้ไม่ได้นะแต่ <laughs> ก็นั่นแหละเดี๋ยวยกกลับขึ้นไปนะฮะ นี่ก็ขี่ได้เท่าไหร่นะ ขี่นานก็ปกตินะฮะเพราะว่าเนี่ยอยู่ห้องแอร์นะฮะก็เลยมีกำลังไอ้เหี้ย99 ที 59 วินะฮะเกือบ100 นาทีพอดีคือแม่งถ้าเกิดกูปั่นมากกว่านี้อีก1 วินี่คือ นาฬิกามัน reset แล้วนะ <laughs> แม่งกูหยุดปั่นเลยพอดีเลยอ่ะพอดี 99.59 กูก็ไม่ได้มองเวลาอยู่เลยนะแต่ว่าแบบแม่งพอดีเลยนี่ก็ ลดไปเท่าไหร่เนี่ย 768.8 แคลอรี่นะฮะโอ้โห ประมาณเมื่อวันก่อนเลยนะฮะแต่ว่านี่อยู่ในห้องแอร์นะฮะไม่ต้องเลยรู้สึกไม่เหนื่อยมากกว่าคราวทุยรู้สึกไม่เหนื่อยเท่าคราวก่อนนะฮะแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะกูปั่นมาชั่วโมงกว่าแล้วจริงๆกูปั่นประมาณเกือบ 2-3 ชั่วโมงแล้วมั้งเพราะว่ามันปั่นพักๆไง <laughs> แต่นี่นะฮะ 99.59 นาทีนะฮะเอาไอ้เหี้ยไม่มีเวลา กูไม่ได้ปั่นยังไงความเร็วไม่ได้ขึ้นนะฮะแต่ว่า การปั่นประมาณ51 กิโลเมตรนะฮะ <laughs> ไกลอยู่เหมือนกันนะฮะ อยากจะปั่นต่อแหละแต่ว่าพอเหอะไอ้เหี้ยกูเหนื่อยนะ700 แคลอรี่ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ก็น่าจะทดแทนส่วนเมื่อวานที่ปั่นยังไม่เสร็จไปได้แล้วนะฮะ นั่นแหละเดี๋ยวผมยกจักรยานกลับขึ้นไปบนนั้นก่อนแล้วเดี๋ยว ผมก็ไปนั่งเล่นคอมละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะยังไม่ปิดคลิปหรอกแต่เดี๋ยว นี่มันยังไม่เที่ยงคืนเลยแต่ก็นั่งเล่นคอมอีกสักพักนึงเดี๋ยวค่อยนอนแล้วกัน
นี่ก็จะนอนแล้วนะฮะ เริ่มรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยนะฮะครับ ผมจะปั่นจักรยานมา100 นาทีเนาะมันก็ควรจะเหนื่อยอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่เหนื่อยเท่าเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันก่อนก็ปั่น100 นาทีเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าปั่นอยู่ในห้องแอร์นั่นแหละเหงื่อมันเลยไม่เสียเหงื่อมากไงผมว่าคราวหน้าผมว่าไม่น่าผมไม่ยกจักรยานลงมาข้างล่างดีกว่านะครับเพราะว่าไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่ามันเสียเหงื่อน้อยลงที่ผมเอาลงมาเพราะว่าข้างบนมันร้อนแหละแต่ว่านี่มันก็อาจจะทำให้เสียเหงื่อมากขึ้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าการเสียเหงื่อน้อยเสียเหงื่อมากมันเกี่ยวอะไรกับการลดแคลอรี่ลดไขมันลดอะไรหรือเปล่านะแต่ ไปขี่ข้างบนดีกว่านะฮะเพราะว่าไม่รู้ดิเวลาอากาศมันร้อนเวลาปั่นเสร็จมันรู้สึกเหมือนว่า รู้สึกได้ภาคภูมิใจมากกว่า <laughs> นะฮะมันรู้สึกเฮ้ยกูปั่นได้อะกู เอาอากาศแบบนี้กูยังปั่นได้อะกูช่างเจ๋งอะไรแบบนี้นะแต่พอปั่นในห้องแอร์ไม่รู้สึกแบบนั้นนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้เกี่ยวอะไรหรือเปล่านะนั่นแหละ งั้นก็ปั่นไปละอะไรเรียบร้อยมันก็เมื่อยขาอยู่แล้วแต่ก็เดี๋ยวก็หาย เมื่อวันก่อนมันก็เมื่อยขาเหมือนกันแต่ว่าพอตื่นเช้ามามันก็ไม่ได้เมื่อย งงเหมือนกันว่าทำไมนะแต่ร่างกายของผมมันตอนนี้มันยังแข็งแรงอยู่นะเพราะผมยังอยู่ในช่วง ยังอดอลนะครับภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ ผู้ใหญ่ที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ ยังจะเพิ่งจะออกมาจากวัยรุ่นนะฮะร่างกายก็เลยยังแข็งแรงอยู่ก็เลยใช้เวลานี้แหละเพื่อที่จะทำให้ร่างกายมัน ยืนยงคงกระพันนะฮะ <laughs> ใช่ไหมวะ เพิ่ม stamina เพิ่มอะไรไปนิดนึงนะฮะ กูจะนอนแล้วกูง่วงมากเลยนะ <laughs> มันเหนื่อยนะฮะยังไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับป๊าป๊าดันเนโซโลโกโยปาฟามเนลกู เย้ กูจะกดจุดดีกว่ากูไม่รู้พูดที่อะไร